สวัสดีครับ สวัสดีครับ พบกับช่องทัพพูชาแนลเนาะ ก็อรุณสวัสดิ์ยามเช้าเนาะนะครับ เวลาเจ็ดโมงนะฮะ วันนี้ก็รู้สึกแปลกๆเนาะ ครั่นเนื้อครั่นตัว เหมือนจะไม่สบาย เป็นไข้หรือเปล่านะครับ ตั้งแต่เมื่อคืนนี่แหละนะครับ ครั่นเนื้อครั่นตัว เมื่อคืนนี้ก็ขอยาพี่นุนายาพารานะฮะ เอฟ ซี นะครับ สงสัยผมต้องได้นอนพักก่อนนะครับ เพราะว่าเหมือนจะขับรถไม่ไหวนะครับ เอฟ ซี นะมาสองวันนะครับ วันเมื่อคืนนี้เนาะ รู้สึกว่าครั่นเนื้อครั่นตัวมากเลยนะครับ ก็เหมือนว่าจะไม่สบายนั่นแหละนะครับ จะติดไข้นะครับ จะเป็นไข้นั่นแหละนะครับ อ๋อ ก็ อ่า โอเคนะครับ ก็คิดว่าเนาะนะครับ นอนพักผ่อนเนาะ นะ เอฟ ซี นะครับ นะครับ ก็นอนในห้องนี้นะฮะ นี่นะครับ คิดว่าเนาะ นะครับ ขอยา ยาซาร่ายาพารากับพี่นุนานะครับ เมื่อคืนนี้นะฮะ แต่ว่าพี่นุนาตื่นยังก็ไม่รู้นะครับ เอฟ ซี มันสายแล้วแหละนะครับ แดดออกแล้วเนาะ อ่า เดี๋ยวออกไปข้างนอกกันนะครับ อืม นี่เป็นคลิปแรกของจำปาดงแล้วกันนะ ผมรู้สึกอ่อนเพลียมากนะฮะ ว่าสั่งกินข้าวแล้วกินยาแล้วพักผ่อนนะ เอฟ ซี แดดออกแล้วเนาะ ในรอบๆโอ้ มาสองวันนะครับ ติดไข้เป็นไข้เลย พี่นุนาจะไปแล้วนะ ไปแล้วพี่นุนา
จ้าเดี๋ยวมา ไปทำเวรแป๊บนึง
ฮะ
ไปทำเวรแป๊บนึงเดี๋ยวมา
อืม
หุงข้าวไว้แล้ว
นึกว่า ว่าสิกินข้าวแล้วกินยาเลยนี่
เอา
<laughs> มาสองมื้อเป็นไข้ใช่ไหม
อ๋อผมก็หุงข้าว
ผมว่าเป็นหยัง ถามว่า
เออ
ฮะ
ผัดกะเพรากะเพรามีใส่รถน้ำแข็งมารถน้ำแข็งไปถามพี่นี่เด้อ
อ่า
แต่พี่ยังว่ามาเด้อเอาบริษัทไปก็ได้ฟัง
อ่า อ่า
อันนึงเดี๋ยวมาเด้อ
ได้นะ
แป๊บเดียวไปดูเวรก่อนแป๊บเดียว เดี๋ยวพี่ มาได้กินข้าวแน่นอน
ผมร่างกายอ่อนแอซะเหลือเกินนะ เป็นไข้ซะงั้น อ๋อ ห้องครัวพี่นุนาเนาะนะครับ นี่นะฮะ ก็เห็นในคลิปเนาะนะครับ ที่ เอ่อ ขายกับข้าวเนาะ เอฟ ซี ดูสิ มีอะไรขายนะฮะ แต่ว่าหยุดเนาะสองวัน โอ้ ปู่ปาริจิต ลูกชิ้นทอดปิ้งคอหมูย่างนะครับก็เป็นแนวลุงจิมเอาข้าวมันไก่ก๋วยเตี๋ยวอย่างเงี้ยนะครับ แต่ว่ารู้สึกออกแดดนะครับรู้สึกหนาวนะ ผมไม่ได้แบบว่าขึ้นเองเนาะ จริงๆนะครับรู้สึกอย่างนั้นนะครับ ตัวร้อนอยู่นะนะครับออกมา ดีนะครับร้านก็ปิดแล้ว ผมทีแรกกะว่าตอนเช้าจะกลับบ้านแต่ดูท่าแล้ว ไม่ไหว <laughs> นะฮะก็คิดว่าจะนอนพักที่นี่เนาะกินยาพาราแล้วก็ต้องนอน ที่นี่เอานะครับ เอฟ ซี แล้วครับแล้ว มันก็แดดออกแล้วเนาะนะครับ เอฟ ซี อ่ะ ก็บ้านสามสี่หลังนี่ก็ ขายเนาะนะครับก็น่าดีเดย์น่าจะ ขายนะครับหลังที่หนึ่ง หลังที่สองหลังที่สามทั้งหมดสี่หลังเนาะนะครับอันนี้ก็จะเอาไป ขายที่ นนทบุรีนะครับอ่าซุ้มน้ำอะไรแบบนี้เนาะ นะฮะ ก็เสียดายเหมือนกันเนาะ เอฟ ซี นะครับก็ไม่มี ก็น้องมุกตาอะไรแบบนี้เนาะก็ ดีเดย์ก็ หางานหาเงินเพื่อเลี้ยงครอบครัวนะ หาเงินเลี้ยงครอบครัวอะไรแบบนี้นะฮะเป็นความฝันที่อยากจะให้ มีรายได้ มาจุนเจือนะครับน้องมุกตาเนาะมี ทุนการศึกษา นะครับก็น่าจะ ย้ายโรงเรียนนะครับ เอฟ ซี อ่า นะฮะ ก็ห้องเช่า บ้านนอกดาวน์ก็ ไม่ค่อยอะไรนะเงียบเนาะใน เอฟ ซี ไม่รู้จะทำยังไงนะฮะก็ต้อง ขายนะครับ เอฟ ซี นะครับประกาศขายเนาะก็เมื่อวานนี้ก็เสียบอยนะครับได้ มารีวิวนะครับมาประกาศขายเนาะไม่รู้ว่า จะมีลูกค้าตอนไหนนะครับ เอฟ ซี ก็คอยให้กำลังใจเนาะใน เอฟ ซี ผมก็ นี่แหละนะครับ ในวันนี้นะครับดูท่าของผมอาการรอแรงมาก <laughs> โอ้โหหลังจากหายป่วยเกือบจะดี ร้อยเปอร์เซ็นต์ กลับมา ขั้นเนื้อขั้นตัวนะตอนนี้ก็เหมือนว่าตัวมันจะลุ่มๆร้อนๆนะครับ เอฟ ซี อ่า นะครับ แต่ตรงนี้นะคือถ้าขายได้เนาะ ก็จะ ยกนะครับมันเป็นพื้นที่ว่างเปล่าเนาะนะครับก็ไม่รู้ว่า ในอนาคตนะครับจะเป็นยังไงนะครับแต่ ก็ดูไปเรื่อยๆเนาะนะครับ มันก็เงียบเหงานะครับ ลงทุกทีทุกทีเนาะนะครับ นี่นะฮะ บ้านสี่หลังนะครับ ต้นไม้ก็จัดให้แบบ ให้มันร่มรื่นเนาะนะ เอฟ ซี นะครับ ผมรู้สึกว่าร่างกายผมอ่อนแอเหลือเกิน <laughs> อะไรนิดอะไรหน่อยก็ไม่ได้นะฮะ ช่วงนี้ผมมาก็ไม่สบายแล้ว เป็นไข้แล้ว อันนี้ไม่ใช่การเมืองนะนะ เอฟ ซี เป็นจริงๆ ที่แรกกะว่าจะกลับบ้าน เมื่อคืนนี้ยังดีๆอยู่นะครับ ดึกๆมามันเพลียเนาะนะครับ เอฟ ซี นะครับ มันเพลียตอนที่ อ่า อ่า ตอนที่ไลฟ์สดเสร็จนะครับ แล้วผมต้องลงไปขอยากับพี่นุนานะครับ เอฟ ซี อ่า ถึงจะเอาอยู่ เมื่อคืนนี้กินสองเม็ด แล้วก็ท้องเสีย จุดเลยนะ บ่อยมากนะครับ เอฟ ซี แล้วก็ สี่ถึงห้า ครั้งได้เนาะ ผมไม่รู้ต้องทำยังไงนะฮะ ผมก็ต้องกินยาแล้วนอนพักนะครับ คิดว่าไปหาหมอน่าจะนั่นมากกว่าเนาะ โอ้ย อันนี้เป็นคลิปแรกของผมเนาะ เอฟ ซี อ่า ผมก็ได้แค่นี้แหละ เอฟ ซี ก็ดูนะครับ มันค่อนข้างที่เงียบเนาะ พี่ต่อก็อยู่สิไปสกลแล้วเนาะ พักอยู่สกล มาแล้วนะครับ พาเจ้าเปรี้ยวมาแล้วนะฮะ นี่นะครับ ไปหลังบ้านนะเออเจ้าขาวจำผมไม่ได้นะ มันจะเห่าละอ่านี่นะสีบรรยากาศช่วงเช้าๆเลยนะครับ บ้านพี่แหม่ม อ่า ร้านนวดแผนไทยโบราณก็จะ อ่า หยุดไว้ก่อนเนาะ พี่แหม่มก็ยังไปต่อไม่ได้ ก็ขาดงบประมาณนะฮะ เอฟ ซี โอเคฮะ สำหรับคลิปนี้นะ สำหรับคลิปนี้ต้องขออนุญาตลงคลิป ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ กับช่องทัพพุทธ ชาแนล ครับ